ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวโทรศัพท์มือถือกันนะครับผม เป็นรุ่น Realme กันนะครับ ก็นี่ครับเป็นตัวนี้เลยนะครับผมถ้าไปซื้อออนไลน์มันก็จะอาจจะไม่แถมเคสนะครับ แล้วก็ของแถมอาจจะไม่เยอะขนาดนี้นะครับผม อันนี้ผมก็ใช้มาแล้วหนึ่งวันนะครับ ก็ เป็นรุ่นที่ แรงใช้ได้เลยนะครับ สำหรับ Redmi ตัวนี้ นี่ครับอันนี้เป็นหูฟังนะครับ ที่แถมมาให้ก็ร้าน ห้วยผักไลนะครับผมถ้าใครรู้จักผมนะก็จะอยู่ตรงตรงข้ามกับเซเว่นตลาดห้วยผักไลนะครับ ไปอุดหนุนกันได้นะครับผมรีวิวให้เจ้าของร้านเขานิดนึง ไปบอกว่ามาจากบอมกรดำหรือว่ามาจากผมก็ได้ครับ ที่ซื้อ Redmi แรมแปดมานะ ก็เดี๋ยวเขาอาจจะของแถมให้เพิ่มนะครับผม อันนี้ก็เป็น Redmi ตัวนี้ แรมแปดนะครับผมแรมแปดนะครับ ฟังไม่ผิด แรมแปดครับ มันมีมันมีสี่แรมสี่นะครับผมแล้วก็แรมหกแล้วก็อันนี้แรมแปดนะเป็นตัวท็อปนะครับผมนี่ครับ เป็นสแกนนิ้วมือนะครับ เอานิ้วมือสแกนตรงข้างๆครับ แบบนี้นะครับจิ้มลงไปแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวไม่ติด สแกนใหม่จิ้มจิ๊บ อ้าว อ๋อ ติดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ แสงมันไม่ค่อยเข้า โอเคครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปิดแสงใหม่ก่อน เมื่อกี้มันไม่ค่อยมีแสงนะ มาเดี๋ยวเอาใหม่นะครับผมนี่นะครับ ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เรียบร้อยครับผมเป็นสแกนนิ้วนะครับผมแล้วก็สแกนใบหน้านะครับ สแกนนิ้วปกติจะสแกนข้างหลังนะครับผมแต่สแกนข้างๆเอานะครับ มาดู ฟังก์ชันอื่นนะครับผมก็ เยอะแยะเลยนะครับ เรา ได้มาแบบจุใจเลยนะครับผมแบตเตอรี่ ห้าพัน เลยนะครับผม ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมชาร์จไวนะครับผม แล้วก็ยังมี หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับผมตัวนี้แรมแปดนะครับ ก็มาดูรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ ก็นี่ครับประมาณนี้ครับผม มองไม่เห็นเลยเนี่ย นี่ครับเห็นไหมครับแรมแปดนะครับผม ไม่ได้แล้ว แรมแปดนะครับ ซี พี ยู สองจุดศูนย์ นะครับโค อะไรเนี่ย Max Max สองจุดสองจุดสอง นะครับผม สองจุดสองศูนย์ นะครับผม มีทั้งแปดแกนเลยนะ ก็แรมแปดเนาะ ก็แปดนะครับ Android สิบเอ็ด นะครับผม สองพันยี่สิบเอ็ด นี่แหละครับ ผู้ผลิตเป็นของ Xiaomi นี่แหละมั้ง น่าจะอย่างนั้นนะครับผม ผู้ผลิตของ Xiaomi ผมก็เอามาเล่นเกมนะครับโอ้โหเล่นได้ทุกเกมเลยผมไม่ว่าจะเป็น พับ จี อาร์ วี Free Fire Max นะครับผมเล่นได้จุใจเลยครับ แคสเกมไปด้วยก็ สุดยอดเลยนะผมนี่ครับ พับ จี ครับผมเล่นได้นะครับ พับ จี เล่นสบาย อาร์ วี ก็เล่นสบายครับ สุดยอด ก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับผม ถ้าแรมสี่ก็อยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ถ้าแรมหกก็อยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ถ้าแรมแปดก็ผมได้ตัวนี้มา หกพัน กว่าบาทนะครับผม พร้อมของแถมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่มีหูฟังนะครับผม แถมเคสมาด้วยนะครับ แล้วก็ติดฟิล์มมาด้วยนะครับผม ถ้าซื้อออนไลน์มันก็จะไม่มีฟิล์มกระจกมาให้นะ ก็ไป ลองหาดูกันเอานะครับ นี่ผมก็ใช้มาวันหนึ่งแล้ว มา มาดูของแถมอันอื่นดีกว่านี่ ผมได้ ผมได้ไม้เซลฟี่มาอีกนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ แกะกล่องเลยนะ มันมีอะไรโผล่มาก็ไม่รู้ นี่ครับ เป็นไม้เซลฟี่นะครับผมนี่ โอ้โห แบบ กดถ่ายอัตโนมัติอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ นี่นะ กด กดถ่ายแบบอัตโนมัติ นี่ครับ เป็นไม้เซลฟี่นะครับผม ใช้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ เอาตัวนี้เสียบอีกทีหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ ยังไงอะ แล้วก็กดอย่างนี้เหรอ กดถ่ายอย่างนี้ใช่ไหม มันมี มันมีตัวปุ่มกดกล้องอยู่เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ มันมีตัวปุ่มกดเป็นกล้องอยู่นะครับ แบบ อ๋อ นี่ไง โอ้ ยืดออกมาอย่างนี้ ห้ามเลยใช้ยากเย็นเกิน มานี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ แถมไม้เซลฟี่มาให้ด้วย เออพัง นี่ครับ ไม้เซลฟี่ของแถมนะครับ จากร้านตรงข้ามห้วยผักไหลนะครับผม <laughs> รีวิวให้เขาหน่อย ต้องขอขอบคุณของแถมด้วยนะครับ โอเคครับ เรามาดูอันต่อไปนะครับผม เป็น อะไรเนี่ย หูฟังนะครับ นี่ครับ หูฟังผมก็เอาไปใช้ละ เป็นหูฟังสีขาวนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม หูฟัง อืม หูฟังแล้วก็ รายละเอียดกล่องนะครับผม อ๋อ เป็นไอตัวนี้ ไอตัวเสียบเปลี่ยนซิมนะครับ ก็อะไรอีกเนี่ย เยอะแยะเต็มไปหมดเลย โอ้ นี่ครับผม แถมซิมมาให้ด้วยนะครับ ซิม To Move นะครับ เราก็เลือกเอาก็ได้ เราอยากได้ซิมอะไรนะครับผม เขาแถมมาให้นะครับผม ไม่ต้องซื้อนะครับ แต่ถ้าเกิดเราซื้อเครื่องออนไลน์มันก็อาจจะต้องไปซื้อนะครับ ซื้อ อาจจะไม่มีของแถมแบบนี้นะครับผม เราต้องไปซื้อที่ร้านหน้าห้วยผักไหลนะครับ ของแถมเยอะ โปรโมทร้านเต็มที่เลย อันนี้คู่มือนะครับผม นี่ก็ เป็นคู่มือนะครับ นี่ครับ รุ่น Redmi นะครับผม R R อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ อย่างนี้มันจะกลับหัวไหม มันก็กลับหัวกลับหางนะ ผมบันทึกเป็นกล้องหน้านะ ต้องขออภัยอะ มันจะกลับหัวนะ อันนี้เป็น เคสที่เขาแถมมาให้ในตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับ เป็นเคสใสนะครับผม แต่ผมไม่เอาครับ ผมอยากได้ เคสแบบเท่ๆครับ นี่เลยครับผม Iron Man <laughs> แต่ก็เอาเลยครับผม เขาแถมเคสมาให้ด้วย แล้วก็ติดฟิล์มกระจกมาให้ด้วยนะครับ เอ๊ะหมดยังเนี่ย ต่อไปเป็นอะไรเนี่ย นี่ครับ ก็จะได้เป็นซองแบบนี้มานะ เป็นซองยี่ห้อ เอ็ม ไอ นะครับ เป็น Redmi Realme นี่แหละ นี่ก็เป็นคู่มือของมันนะครับผม ไอ้กล่อง กล่องมันหายไปไหนวะเนี่ย กล่องน่าจะอยู่ นู่นนะครับ เดี๋ยวผมไปดูกล่องก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นกล่องของ ตัวเครื่องนี้นะครับผม ก็ลองไปหาดูได้นะครับ ก็ค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับผม ถ้า ร้านหน้าห้องเปิดไรยังไม่หมดนะ ลองไปถามดูได้นะครับ อาจจะสั่งมาให้ได้นะ ก็ของแถมเยอะมากมายเลยนะผม แล้วก็ปัจจุบันนี่ แรมที่ผมเห็นสูงสุดเลยนะ แรมสิบสามนะครับผม <laughs> ฟังไม่ผิดนะครับ แรมสิบสามครับผม โคตรเกทับผมไปเลยนะครับ ก็แต่ก่อนตั้งแต่โทรศัพท์ออกมานะ ก็จะมีมาแรมหนึ่งนะครับผม แรมสอง แล้วก็แรมสามก็เคยเห็นแวบๆ แล้วก็แรมสี่นะครับ แรม แรมห้านี่ไม่ค่อยเห็นนะครับผม แต่แรมหกนี่จะออกมานะครับ แรมห้านี่ไม่น่าจะมีนะ แต่แรมหกนะครับผม แล้วก็กระโดดมาเป็นแรมแปดตัวนี้นะครับผม แล้วก็ยังมีแรม สิบสองนะครับผม ฟังไม่ผิดครับ แรมสิบสองครับ แม่งกระโดดข้ามไปเลยนะครับผม แรมเก้าไม่มีนะครับ แรมสิบก็ยังไม่เห็นนะครับผม ถ้าใครเห็นก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ก็มีแรมสิบสอง แล้วก็กระโดดไปแรมสิบสามเลยครับ เกทับอีกครับผม โห สุดยอด ไม่รู้มันจะเกทับไปถึงไหนนะครับ ผมว่าในอนาคตต้องแรมสามสิบสองแน่นอนเชื่อผมว่า ถ้าใครเห็นแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่ามันยี่ห้ออะไรนะครับผม แค่แรมสิบสามนี่ก็หมื่นเจ็ดแล้วนะที่เห็น ถ้าแรมสามสิบสองนี่ โอ้โห เท่าไหร่ครับ เป็นแสนแล้วมั้ง โอเคนะครับผม มาดูกัน ตัวฟังก์ชันตัวนี้นะครับผม เป็นแบตเตอรี่ ห้าพัน นะครับ ส่วนกล้องนี่ก็เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับผม กล้อง กล้อง อ้าว ไม่มีบอกเลยรายละเอียดกล้องอะ ก็คงจะประมาณ พันแปดร้อย เอ้ย พัน พันแปดสิบ นะครับผม กล้อง พันแปดสิบ แล้วก็ สองพันสี่ อะไรนี่แหละนะครับ กล้องมัน ก็ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับผม กล้อง มาดูกันข้อมูลโทรศัพท์แบบละเอียดยิบกันเลยนะกันนะครับ ข้อมูลโทรศัพท์แบบละเอียดยิบเลยนะครับผม ไอ ตรวจสอบโทรศัพท์ของคุณนะครับ ก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะทุกคนนะ ใครที่สนใจจะเอามาเล่นเกมนะ ผมว่าก็แนะนำเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวนี้เล่นเกมได้ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Redmi ตระกูล Redmi นี่เป็นตระกูลที่แบบสำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะครับ นี่ไง มันบอกอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย อันนี้เป็นนี่ครับมันบอกอยู่ตรงนี้นะใครใครจะดูลองดูใต้ใต้ฐานนะครับผมถ้าเกิดเจอเลย เนี่ยตัว ตัวเรดเรลมี Redmi นี่แหละ redmi note สิบนะครับผม ห้าจี นะครับผมผมผมเป็นตัว ห้าจี นะ ก็จะมี ห้าจี มาอยู่ข้างล่างนะครับ มาดูกันเลยดีกว่านะว่าข้อมูลของเรา เราต้องดูดีๆนะครับผมรายละเอียดมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แรมแปดนะครับผมถ้าไปเจอแรมหกแล้วโดนกดราคาที่อันนี้ผมไม่รู้ด้วยนะครับผม <laughs> แล้วก็ของผมร้อยยี่สิบแปดจิกนะครับผมความจุจุใจเลยครับผม เล่นแบบจุใจเลย ห้าพันมิลลิแอมด้วยนะครับ ชาร์จไวด้วยนะครับผม สายชาร์จก็ค่อนข้างชาร์จไวนะครับ เริ่มกันเลย เรามาดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่านะครับผม ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับเป็น redmi note สิบ ห้าจี นะครับผม Android สิบเอ็ด อาร์ นะครับผม ก็ภาษาอังกฤษตกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็มีสถานะของ ซี พี ยู นะครับ ก็มี แปด แกนนะครับผมก็แรมนะละมั้ง น่าจะเป็นแรมนะครับ แปด แกนนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ห้าพัน นะครับ โอเคเรามาดูอุปกรณ์แบบละเอียดละเอียดรุ่นนะครับ เอ็ม สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม เค หนึ่ง เก้า จี นะครับผม แล้วก็ยังมีฮาร์ดแวร์ เอ็ม ที หกแปดสามสาม นะครับผม ยี่ห้อเป็น Redmi นะครับ ผู้ผลิตเป็น Xiaomi นะครับผมก็พี่น้องกันนะมั้งแต่เขาเห็นทางร้านเขาบอกแยกตัวออกมานะครับ เป็นรุ่นของเขาโดยเฉพาะเลยนะครับ Redmi ก็มาดู Android สิบเอ็ด อาร์ กันนะครับ ก็เป็นอะไรเนี่ย Supermity อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ที่วางจำหน่ายนะครับ ในปี สองพันยี่สิบ หรือเปล่านี่แหละ แต่สร้างเวลาสร้างมา สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมตัวรุ่นนี้ เรามาดู ซี พี ยู กันดีกว่านะครับ processor นะครับ หกสิบสี่ บิตนะครับผม สุดยอดเลยนะครับ แล้วก็ยังมีฮาร์ดแวร์ ซี พี ยู นะครับ เอ็ม ที นั่นแหละครับ สอง หก แปด สาม สาม นะครับผม ก็ผู้จำหน่าย จี พี ยู ก็เป็น ARM นะครับผม ส่วนตัวแสดง จี พี ยู ก็เป็น Mali G ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง นะครับผม สุดยอดเลยนะครับ ความถี่ของ ซี พี ยู ก็ ห้าร้อย เอ็ม เอช แซด ถึง สองพันสองร้อยสาม เอ็ม เอช แซด เลยนะครับ สองพันสองร้อยสาม เอ็ม เอช แซด นั่นเองนะครับผม ก็สุดยอดเลยนะฮาร์ดแวร์ตัวนี้ฮาร์ดแวร์ก็ เอ็ม ที หกแปดสามสาม นะครับผม สุดยอดแรงสุดๆเลยนะครับผม ก็เราไปดูกันต่อไปเลยนะผมเครือข่ายก็คงจะเป็น ห้าจี นะครับรองรับ ห้าจี ครับตัวนี้ ถือว่าสุดยอดนะครับ ห้าจี เนี่ย ก็นี่ครับความจุก็ ห้าพัน นะครับผม ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ความแรงดันไฟฟ้าก็สุดยอด ชาร์จไวนะครับ อ๋อนี่ครับ ความละเอียดของหน้าจอนะครับ สองพันสี่ร้อย พี เอ็กซ์ นะครับผม แล้วก็ความกว้างของหน้าจอนะไอ้คนนี้ความสูงนะครับ ความสูง สองพันสี่ร้อย พี เอ็กซ์ ส่วนความกว้างของหน้าจอ หนึ่งพันแปดสิบ พี เอ็กซ์ นะครับผม ก็ขนาดทางกายภาพ ของหน้าจอก็ หกจุดห้าศูนย์ นิ้วนะครับ หกจุดห้าสิบ นิ้ว อีอัตราการ refresh นะครับ หก สามสิบ ห้าสิบ เก้าสิบ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับผม สุดยอดเลยนะ หมดเวลาหน้าจอ โอ้โห สองแสน สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบสาม วินาทีครับผม โอ้โห โคตรนานเลยครับผม เล่นแม่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ดูหนังอะ อ่า เข้าใจแล้วนะครับผม ก็คงจะหมดแล้วนะมั้ง ไม่มีอะไรแล้ว ก็เป็นการ รีวิวที่แบบละเอียดยิบเลยนะครับผม โอเค เป็นข้อมูลโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้ ก็ลองตัดสินใจเอากันดูนะครับ ว่าอยากได้แรมตัวไหนนะครับผม ของผมก็เป็นแรมแปดนะ ส่วนแรมสี่ แรมหกนี่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ลอง ถ้าใครมีก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม มา ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมก็โทรศัพท์เครื่องนี้ผมไปไปรีวิวเกมนะครับ ไป cast เกม อาร์ วี แล้วนะครับ ก็ฝากไปกดดูกันด้วย ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในการ cast เกมนะครับ ไม่ lag ไม่กระตุกไม่อะไรเลยนะครับ สุดยอดจริงๆครับ ยังไม่มีข้อตำหนินะครับ ต้อง ใช้งานไปเรื่อยๆ ไปจบคลิปอย่าลืมนะครับ ไปอุดหนุนกันหน้าเซเว่นห้วยปึกไหลนะครับผม ร้านขายอยู่หน้าเซเว่นห้วยปึกไหลนะครับ ไป